พวกเจ็ตสกีอ่ะมันเที่ยวไปแข่งเรือกันไปแข่งเรือกันไปเล่นกันนะครับ มันไม่ได้ไปช่วยคนไม่ได้ไปหยิบของคนเขาก็เลยบอกมีการยิงจริง ๆอ่ะพวกนี้ไปเที่ยว ขับเล่นกันนะครับเขาก็เลยโกรธบางส่วนนะครับ ก็เลยจริง ๆ ว่าไม่ได้คนหาดใหญ่ไม่ได้ร้ายอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ประมาณนี้ครับที่ผมลงไปเขาพวกเจ็ตสกีไม่มีใครกล้าลงไปครับ เขตแปดผมก็เลยบอกผมลุยเอง ผมเลยลุยไปก็ไม่มีอะไร
เห็นคลิปครับของท่านสวที่ออกมาว่าเขตแปดเนี่ยที่เขาปุ้งปุ้งขึ้นมากันเนี่ยเพราะเจ็ตสกีเข้าไปแข่งกันอยู่ด้านในเข้าไปขับเล่นไม่ได้ไปช่วยคนผมถามว่าพวกผมจะเข้าไปทำแบบนั้นเพื่ออะไรผมนะครับในฐานะที่เข้าไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพยายามเจาะเข้าไปในพื้นที่มีเจ็ตสกีเข้าไปช่วยอพยพคนออกมาเนี่ยเป็นพันๆคนขอยืนยันเลยว่าไม่มีการไปแข่งกันเลยนะไปช่วยคนอย่างเดียวแล้วก็อดหลับอดนอนสองวันสามวันได้นอนกันทีนึง แล้วหน้างานอ่ะเสี่ยงมากครับพยายามจะแบบช่วยคนให้มากที่สุดโดยที่ไม่ได้ห่วงความปลอดภัยของตัวเองเลยด้วยซ้ำ แล้ววันนี้ทุกคนครับกลับจะต้องมานั่งเจอคำพูดว่าอ้าวเหรอที่มันเกิดเหตุแบบนั้นไปเป็นเพราะเจ็ตสกีที่เข้าไปช่วยเหลือเหรอผมเลยอยากจะฝากบอกท่านครับท่านช่วยเปิดหลักฐานหน่อยคนที่ขับไปขี่เล่นเป็นใครนะเพราะว่าการที่เราจะกล่าวหาใครต้องมีหลักฐานแต่หากไม่มีหลักฐานนะครับท่านต้องคิดไว้นะคนในทีมผมเป็นระดับแชมป์โลกเป็นระดับแชมป์ประเทศนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่แข่งในซีเกมรอบนี้ด้วยพวกเขาจะได้รับผลกระทบนะครับเป็นระดับตำนานแต่ กลับไปมองว่าเฮ้ยพวกเขาไปสร้างความวุ่นวายไม่ได้ไปช่วยจริงแล้วที่ผมพูดผมมีหลักฐานในการช่วยทั้งหมดนะครับ แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะทุกครั้งที่จบภัยพิบัติใหญ่ๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะจะต้องมีนักการเมืองออกมาพูดแบบนี้ผมบอกเข้าใจครับต้องท่านต้องทำคะแนนนะต้องสร้างความนิยมแต่อย่าดิสใครอย่าดิสใครครับ